สวัสดีเจ้า ปุ้ยเล่าสู่อู้กำเมือง สำหรับในคลิปนี้ปุ้ยจะมาแชร์ไอเดียการ diy ทำป้าย tag เพื่อเขียนชื่อ เขียนวันที่กำกับต้นไม้จาก ขวดนมพลาสติกเหลือใจ๊แบบนี้เจ้า ทำใจ๊เองได้ง่ายๆ ทำดีๆ ทำสวย ขายได้แหมตัวเจ้า ในการทำป้าย tag จากขวดพลาสติก ควรจะเลือกใจ๊ขวดพลาสติกที่มีเนื้อค่อนข้างหนา และทรงขวดที่มีลักษณะเป็นแผ่นตรงๆ เพื่อให้เหมาะสมกับการทำป้าย tag ซึ่งวันนี้ปุ้ยเลือกใจ๊เป็นขวดนมพลาสติกแบบนี้เจ้า ก่อนอื่นนำขวดไปล้างทำความสะอาด จากนั้นใช้คัตเตอร์ตัดแยกชิ้นส่วนเป็นแผ่นออกมา ก็จะได้แบบนี้เจ้า วาดรูปแบบตามต้องการบนกระดาษแข็งและตัดออกมาแบบนี้ เพื่อที่จะนำไปดราบลงบนแผ่นพลาสติก โดยกะพื้นที่ให้คุ้มค่ามากที่สุดเจ้า ใช้กรรไกรตัดตามรอยวาดก็จะได้แบบนี้ ส่วนเศษที่บ่สามารถวาดลายได้ก็ตัดเป็นรูปทรงง่ายๆแบบนี้ก็นำไปใช้ได้เยอะแยะเลยเจ้า สำหรับรอยเมจิกหรือรอยพิมพ์ฉลากวันผลิตข้างขวด ก็สามารถลบได้อย่างง่ายดายโดยใช้แอลกอฮอล์แบบนี้เจ้า ตี้จริงแล้วแค่แบบนี้ก็สามารถนำไปเขียนชื่อวันที่ใจ๊ได้เลยเจ้า แต่ถ้าอยากจะเพิ่มความสวยงามก็ทำได้บ่ยาก เช่น ใจ๊สเปรย์สีสันต่างๆพ่นเคลือบลงไปแบบนี้ได้เลย หรือเพ้นท์ลวดลายสวยๆด้วยสีน้ำอะคริลิกแบบนี้ ก็สวยงามเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับชิ้นงานได้แหมตัวเจ้า การเขียนป้าย tag ต้นไม้ถือเป็นสิ่งที่ดีและควรทำเจ้า เป็นการเตือนความจำทั้งชื่อต้นไม้ วันที่ขยายพันธุ์ วันที่ปลูก ทำให้เรารู้อายุและพัฒนาการของต้นไม้ได้อย่างชัดเจน ป้ายtag ต้นไม้นอกจากจะซื้อมาใจ๊ diy ทำใจ๊เอง ก็สามารถประยุกต์สิ่งของต่างๆมาใจ๊ได้หลากหลายเจ้า อย่างเช่นต้นอะโลคาเซียซิลเวอร์ดราก้อนต้นนี้ ปุ้ยใจ๊จ้อนพลาสติกแบบนี้เลย ตี้จริงแล้วปุ้ยคิดว่าอะหยังก็ได้เจ้า นำมาประยุกต์ใจ๊ได้หมดเลย ประหยัดและเก๋ไก๋อีกต่างหาก และนี่ก็เป็นไอเดียการ diy ทำป้าย tag เขียนชื่อ วันที่ กำกับต้นไม้จากวัสดุเหลือใช้สำหรับทำใจ๊เอง และสามารถต่อยอดสร้างเป็นรายได้เสริม ที่ปุ้ยนำมาฝากเจ้า หากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามปุ้ยที่ช่องเล่าสู่อู้กำเมืองทาง Facebook แล้วก็ YouTube โตย แล้วมาปะกับปุ้ยแหมใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้า
บ่ดีลืมกดติดตามตัวนะเจ้า